ได้ทำเพลงของตัวเองค่ะพี่ชิพผู้สวยดาวครับผ่าฟันคุดหนึ่งซี่ออกกําลังกายในปีนี้ได้ดูคอนเสิร์ตวงที่ชอบในรอบ8ปดปีจบปอโทแล้จ้าต้องขอาไปตั้งเจ็ดรูปแน่ ขึ้นเป็นอยู่รวมกับของเธอนหมคะอยู่ซ่อนงนี <s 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 ้จะได้มาเจอกิตติอีกแอ้แฮปปี้มากี่ปีแล้วมึงนิกกี่รอบแล้วฮะก็อยู่ต่อไปค่ะตอนพี่ติมีลูกขอบคุณค่ะพี่เดียมก็มี